สวัสดีครับ ครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ช่อง Somyong บ่าวภูไทพากินนะครับ นะครับวันนี้ก็ ต้ม ต้มไก่นะครับ ใช้น้ำปลาต้มไก่ใช้น้ำปลานะครับ อืม ต้มไก่เสื้อน้ำปลานั่นแหละอืมแล้วก็ น้ำจิ้มครับวันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด นะครับ ซีฟู้ดก็เป็น ตาเจ๊เล็กครับเนาะตาเจ๊เล็กที่ใช้อยู่เนาะอันนี้ก็เขาก็เติมไป วันนี้ก็เลย มีแนวเนาะก็คือใช้ซีฟู้ดตาเจ๊เล็กครับ แล้วก็ ใช้วาซือวาซาบิ วาซาบิเนาะวาซาบิสดนะครับ เขาก็ซื้อซื้อวาซาบิเข้าไป นี่ครับ อืม แล้วก็คลุก คนให้มันเห้าเดียว เขาเรียกว่าเพิ่มรสชาติ เพิ่มรสชาติ อืม เนาะ วันนี้กันเนาะก็ มา มากินครับ อันนี้หากระต้มแล้ว นะครับโอ้กำลังเปื่อยเลย อันนี้น่องไก่ครับ กินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ด เนาะ นี่ นี่ครับ เสิร์ฟวาซาบิพร้อม อ่าสุดยอด โอ้คักคักคัก อืม อืม วาซาบิมันก็คือเป็นเผ็ดขึ้น อืม น้ำจิ้มนี่สุดยอดเลยครับ แซ่บเลย นี่ก็ซื้อมาจาก น้ำจิ้มก็ซื้อมาจากโลตัสครับ เนาะตาเจเล็ก เอาซื้อมาลองเลยเด้อครับ สุดยอดเลยแซ่บ อืม เสือกับวาซาบินะแบบสุดยอดขึ้นเลย ปี๊ดขึ้นโหเลยครับ อืม โอ้ยเนื้อไก่เป็นเยิ้มๆเนี่ย จิ้มกับซีฟู้ดนะครับ อืม สุดยอดเลยครับ เนื้อเป้ยครับเป้ยเลยเนี่ย อืม เนาะ เออกับนี้ รับรองได้เลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดตาเจเล็ก แซ่บ ยิ่งเข้ามาซื้อบาซาบินะแม่งสุดยอดเลย อืม อืม โอ้สุดยอดสุดยอด ดูหนังไก่นิ่ม นี่ครับ เออน้ำกับกลมกล่อม แซ่บ อืม โอ้โหสุดยอดครับ อื้อหือ โอ้เฮาเดี๋ยวคัก อืม เนาะ ลองซื้อมาลองบ้างเด้อครับ อ่า ใครมาเห็นก็ลองซื้อมา น้ำจิ้มซีฟู้ดจาเจเล็กนะครับ มีหลายแบบมีทั้งซุกี้ปิ้งย่างซุกี้นะครับ แล้วก็บาร์บีคิวเนาะ แล้วก็แจ่วนะครับ ถ้ายังไงก็ ไปที่โลตัสนะครับบิ๊กซีนะครับ ซีเจนะครับ ไปหาซื้อได้นะครับ รสชาติอร่อยมากครับ กลมกล่อมเข้มข้น อืม อืม เนื้อยุ่ยๆครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบิครับ อืม นี่ครับโอ้โห ลองไปกินเบิ้งเด้อ มีผิดหวังครับ รับรองเลยไม่ผิดหวัง หรือ กินกับพวก ซีฟู้ดเนี่ยพวกทะเลพวกอะไรเนี่ยครับ พวกทะเลพวกเผือกอะไรพวก ซาซิมินะครับนะ อืม สุดยอดเลยครับ นานๆจะกินทีครับนี่ครับสุดยอดเลย เนาะ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่อง Somyong บ่าวบ่าวภูไทพากินหน่อยครับ เนาะ แวะมาก็ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้หน่อยครับ แต่ก็ฝากน้ำจิ้มไว้ด้วยนะครับ น้ำจิ้ม ซีฟู้ดตาเจเล็กนะครับซุกี้ปิ้งย่างตาเจเล็กนะครับ มีขายในโลตัสบิ๊กซีนะครับ แล้วก็ ซี เจ นะครับ ถ้าท่านใดจะเอามาลองนะอืมผมถ้าผมนี่สุดยอดเลยครับ อร่อยมากนะครับ แล้วก็เข้มข้นมากรสชาตินะครับ นะวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปหน้าจะทำให้ เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวคิดเมนูก่อนว่าจะทำอะไรนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะคิดเมนูแต่เป็นเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปนะครับ เนาะ ก็อาทิตย์นี้ก็ ก็ลาประมาณนี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันหน้าในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ